สวัสดีครับพี่น้อง FC ของศิลปินมักม่วน มื้อนี้ก็ได้มาเยี่ยมร้าน ลุงชัยรสเด็ดสาขาหนึ่ง นี่แสดงว่ามีหลายสาขา เบอร์โทรศัพท์ก็ตามนี่แหละครับ มื้อนี้ 7 โมงกว่าๆแล้วครับ 7 กว่าหน่อยๆ ไก่ย่างเบิดแล้วครับ ราคาย่อมเยา ตัวละ 100 บาท
ลงยูทูบให้
ครับ
ต้องอย่างนะ ต้องอะไรแม่
ลูกค้าก็มาบ่ขาดสายมาเรื่อยๆครับ
ศิลปินมักม่วน
นั่งรอก็มีเฮ็ดบ่ทันล่ะครับ เอามาเรื่อยๆโอ้ยได้สิได้สัมผัส ลุงชัยเนาะนี่เนาะ
ครับ เอาอะไรนะแม่ เอาปีกบอก เอากี่ไม้ เอาย่างละไม้ครับคอบอก
ครับลูกค้าก็มาเรื่อยๆเลยครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ เรียบร้อยอ้าว เอานะครับ
ร้านลุงชัย รสเด็ด นะครับ อยู่ระหว่าง สี่แยกบ้านนาเมือง จังหวัดอุบลเลยสี่แยกมาประมาณ300 เมตรด้วยครับเด้อ ไปผ่านไปผ่านมากอะ เข้ามาใส่บริการ ของลุงชัย รสเด็ด นี่แหละครับลุงชัยตัวจริง
<laughs> มันบ่เข้ากล้องมันบ่เข้ากล้อง
<laughs> ครับ <laughs> ครับ
อ้าว อ้าวครับผม
อยากจะ สัมภาษณ์
ครับ
ลุงชัยจักหน่อย
ได้ครับได้ครับ
เอาร้านนี้ตั้งอยู่หม่องไหนนี่ครับ
บ้านแคนคำครับ
บ้านแคนคำ
บ้านแคนคำ
ครับ
ถนนสายทุ่งใหญ่เรนู
ทุ่งใหญ่เรนูเนาะถนนเนาะ
ครับจากแยกน้ำเมืองมาก็ประมาณสัก500
อย่าครับ
เมตรไป500 เมตรเนาะประมาณนี้เนาะ
ประมาณเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ มีจักสาขาครับ
มีอยู่สองสาขาครับ
อ๋ออีกสาขาหนึ่งล่ะครับ
สาขาหนึ่งอยู่บ้านประดุก
โอ้อยู่บ้านประดุกนะครับ
อยู่ตรงข้ามทางเขาโรงพยาบาล50 พรรษาครับ
ครับ ไก่นี่เป็นคือขายถูกแต่ละครับ
ครับ
ที่ขายถูก
เอา ตัวต้องการให้ผู้กิน ได้กำไร
ครับครับ
ตัวเอากำไรแต่น้อยๆเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อครับแต่ว่า ไก่กับรสสุดยอดรสเด็ดคือ
ครับ
ป้ายบอกเนี่ยแหละครับ
ครับ
ครับ ลูกค้าก็มีมารอนั่งรอนะครับ
ครับ
ครับ อยากสัมภาษณ์แค่นี้แหละครับ
อ้าว ครับผม
สิฝากหยังถึง FC ของศิลปินมักม่วนบ่ครับ
ถ้าแวะมาแถวนี้ก็มาอุดหนุนได้เด้อครับได้ทั้งสองสาขา
โอ้ ครับ ฟังไว้เด้อพี่น้อง
ราคาก็ย่อมเยา
ครับ
ก็พอกินได้อยู่ครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ก็บ่ค่อยดีเท่าใด ตัวก็ซอยกันเนาะ
ครับ ครับ
นั่นล่ะก็ตัวละ
โอ้
100 ตัวละ 100
ครับ กำไรก็บ่หลาย
บ่หลาย ตัวพออยู่ได้ครับ
ก็อยู่ได้อยู่ดอก ขายหลาย
เอาแค่พออยู่ได้ก่อนตอนนี้
มื้อหนึ่งขายประมาณจัก
ตอนนี้ก็แล้วแต่ ถ้าเป็นมื้อธรรมดาก็
ถึง 50 บ่ครับ
ประมาณ 30 40 แต่ทำมื้อวันเสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์ก็ขึ้นไปประมาณ
อ๋อ
60 70 80 ครับ
โอ้
ประมาณนี้ครับ
เฉพาะสาขานี่เนาะครับเนาะ
สาขานี้ครับ
ครับ โอ้ เนาะ ครับ ครับ ขอให้ขายดิบขายดีเด้อ
ครับผม ขอบคุณครับ
เงินทองไหลมาเทมา
ครับ
พี่น้อง FC ทุกคนก็ฝากไว้แน่
ฝากไว้แน่ครับ โทรสั่งก็ได้ครับ
ครับ ครับ โทรสั่งก็ได้ตามเบอร์นี่ละ
ตามเบอร์นี่ครับผม
เดี๋ยวลุงชัย
ครับ
มีมาไว้ไปส่งนะครับเนาะ
ครับ
ครับ ขอบคุณลุงชัยหลายๆ ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ